ไม่ติดเลยนะ ถึงเวลาก็ต้องนอน อย่างมากก็พุทธเสร็จแล้วไปเชื่อมที่เมืองนครพอเชื่อม ย้อนไปเชื่อมไอวีที่ลานกระบือ งานเมืองนอกพี่เคยบอกว่าไม่ไป แต่ดอลลาร์มันยั่วใจพี่จึงต้องไปทนได้หรือ อยากจะมีบ้านมีรถแต่งงานให้คนเขาลือน้องจงรออย่าให้ใครตื้อจำไว้แฟนคือช่างเชื่อมคนจน เชื่อมอะไรพี่เชื่อมได้ทั้งหมด แต่เชื่อมคนใจคดให้มีใจเดียวมันยากล้น ในข่าวว่าน้องมีคู่สำรองตั้งหลายคนจดหมายไม่เคยมีมาแต่ต้นช่างเชื่อมคนจนหมดกำลังใจ ไม่เคยว่างเพราะคิดถึงเธอทุกเวลา อากาศก็ร้อนหนักนะมันเชื่อมเข้าตาน้ำตาไหล โอป่านชะนี้น้องของพี่อยู่อ้อมแขนใครลืมช่างเชื่อมเธอใจร้ายช่างเชื่อมอยากตาย เชื่อมใจไม่ เป็น
อุ้มอ้อยลงแล้ว
ดีดีดี